ตัวเลขอียิปต์โบราณมีฐานสิบโดยใช้อักษรอียิปต์โบราณแทนตัวเลขและไม่ระบุตำแหน่ง ในช่วงกลางศตวรรษที่สองก่อนคริสตศักราช คณิตศาสตร์ของชาวบาบิลอนมีระบบเลขฐาน หกสิบ ที่ซับซ้อน การไม่มีค่าตำแหน่ง หรือศูนย์ แสดงด้วยช่องว่างระหว่างเลขฐาน หกสิบ ปฏิทินนับยาวของเมโสอเมริกาที่พัฒนาขึ้นในเม็กซิโกตอนกลางใต้ และอเมริกากลาง ต้องใช้ศูนย์เป็นตัวแทนภายในระบบเลขฐานสอง ฐาน ยี่สิบ แนวคิดของเลขศูนย์เป็นตัวเลขที่เขียนด้วยสัญลักษณ์ทศนิยมหลักได้รับการพัฒนาในอินเดียสัญลักษณ์ของเลขศูนย์ซึ่งเป็นจุดขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นของสัญลักษณ์กลวงที่ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบัน ถูกใช้ในต้นฉบับแบคเชอรีซึ่งเป็นคู่มือปฏิบัติเกี่ยวกับเลขคณิตสำหรับพ่อค้า ในปี สองพันสิบเจ็ด ตัวอย่างสามตัวอย่างจากต้นฉบับได้รับการพิสูจน์โดยการหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีว่ามาจากสามศตวรรษที่แตกต่างกัน จากคริสตศักราช สองสองสี่สามแปดสาม คริสตศักราช หกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า และคริสตศักราช แปดแปดห้าเก้าเก้าสาม ทำให้เป็นการใช้สัญลักษณ์เลขศูนย์ที่เก่าแก่ที่สุด ในเอเชียใต้ที่มีการบันทึกไว้ ไม่ทราบว่าเศษเปลือกต้นเบิร์ชจากศตวรรษต่างๆที่ประกอบเป็นต้นฉบับนี้มาบรรจุรวมกันได้อย่างไร กฎเกณฑ์ที่ควบคุมการใช้ศูนย์ปรากฏอยู่ในหนังสือ Brahmas Patacidenter ศตวรรษที่เจ็ด ของพระพรหมคุปซึ่งระบุผลรวมของศูนย์กับตัวมันเองว่าเป็นศูนย์ และหารด้วยศูนย์อย่างไม่ถูกต้องดังนี้ จำนวนบวกหรือจำนวนลบเมื่อหารด้วยศูนย์จะได้เป็นเศษส่วนที่มีศูนย์เป็นตัวส่วนศูนย์หารด้วยจำนวนลบหรือจำนวนบวกจะได้เป็นศูนย์หรือแสดงเป็นเศษส่วนที่มีศูนย์เป็นตัวเศษและปริมาณจำกัดเป็นตัวส่วน ศูนย์หารด้วยศูนย์จะได้เป็นศูนย์